ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
นายเศรษฐาทวีสินครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดถึงกรณีที่มีโพลบางโพลนะครับที่ให้คะแนนของพรรคก้าวไกลสูงกว่าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อา
ตรงนี้ท่านก็บอกนะครับว่า ไม่ค่อยหวั่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เสียงของทางพรรคเพื่อไทยนั้นอยู่ในต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้เล่นออนไลน์แต่บางโพลนั้นใช้วิธีการออนไลน์ซึ่งแน่นอนว่าบางพรรคนั้นอาจจะได้เปรียบนะครับนอกจากนี้ยังพูดด้วยว่าพรรคเพื่อไทยนั้นปฏิเสธที่จะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับ ครับ
โดยทนายเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกล่าวถึงผลโพลที่มีการสำรวจและพบว่าคะแนนของพรรคก้าวไกลนำพรรคเพื่อไทยในระหว่างลงพื้นที่หาเสียงจังหวัดมหาสารคามว่าการสำรวจอยู่ที่วิธีการอยู่ที่วิธีการบางโพลนั้นใช้วิธีการที่เรียกว่าออนไลน์ ส่วนบางโพลเน้นลงพื้นที่มากกว่าซึ่งแตกต่างกันส่วนตัวคิดว่าแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยอยู่ต่างจังหวัดเยอะและไม่ได้ใช้วิธีการที่เรียกว่าออนไลน์อย่างไรก็ตามไม่รู้สึกหวั่นกับกระแสของพรรคก้าวไกลเมื่อถามว่าผลโพลจะสะท้อนการลงคะแนนเสียงของประชาชนหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าต้องเอาผลของหลายโพลมาวิเคราะห์และจัดการเรื่องความลำเอียงออกไปแต่มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยยังไงก็ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งส่วนเรื่องเสียงออฟไลน์ที่อยู่ต่างจังหวัดนั้นย้ำว่าจากการลงพื้นที่ที่มีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยมาถูกทางและนโยบายโดนใจประชาชน
ครับ
ส่วนกระแสของพรรคก้าวไกลที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องพรรคเพื่อไทยจะปรับยุทธศาสตร์อย่างไรหรือไม่นายเศรษฐากล่าวด้วยว่าไม่มี พรรคเพื่อไทยยังทำเหมือนที่ทำมาและลงพื้นที่ให้เยอะขึ้นเพื่อพบปะประชาชนซึ่งมั่นใจในทุกพื้นที่ส่วนกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมจับมือกับพรรคเพื่อไทยและอยากให้ลืมเรื่องราวในอดีตระหว่างนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายเนวินชิดชอบนายเศรษฐากล่าวว่าส่วนตัวไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันวันนี้ตนมีหน้าที่เดินหน้าหาเสียงพยายามทำคะแนนให้ได้มากที่สุดถึงเวลาผลเลือกตั้งออกมาค่อยว่ากันส่วนจะจับมือกับพรรคไหนนั้นนโยบายของพรรคเพื่อไทยต้องเป็นหลักและยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ส่งเสริมนโยบายกัญชาเสรีเด็ดขาดแต่จะทำเพื่อการแพทย์เท่านั้นผู้สื่อข่าวถามด้วยนะครับว่าหากพรรคภูมิใจไทยลดเงื่อนไขนโยบายกัญชาจะมีความเป็นไปได้ในการจับมือร่วมกันหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ายังเร็วเกินไปต้องดูตัวเลขหลังเลือกตั้งว่าเป็นอย่างไร แต่ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาเผด็จการไม่เอารัฐประหารครับ